คุณเคยสงสัยไหมว่ากว่าโลกของเรานั้นจะเป็นเหมือนปัจจุบันนี้ มันต้องผ่านอะไรมาบ้างครับ ตอนนี้เราแมป Planet Evolution นะครับผม ก็ตามชื่อแมปเลยนะผมก็คือการ Evo ดาวเคราะห์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าดาวของเรานั้นจะเหมือนพระจันทร์นะครับ ผมมีแต่หินมีแต่อะไรนะครับ เราต้องทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะผม ต่อไปผมสามารถอัปเกรดได้ครับ เป็นมีอะตอมครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีอะตอมมาวิ่งอยู่รอบโลกของเรานะครับ ตามด้วยครับผมโมเลกุลนะผม นี่ มีอะตอมก็ต้องมีโมเลกุลครับ แต่ยังไม่เป็นดาวโลกของเรานะผม ต้องรอมีสิ่งมีชีวิตมีน้ำมีอะไรก่อนครับ mountain นะผมภูเขาครับ มาแล้ว มาลูกเดียวโดดๆเลยครับ เป็นแหลมๆ <laughs> เขาเอเวอเรสต์หรือเปล่าเนี่ย ต่อไปเป็น human ครับ โอ้ เอาว่ะจะมีมนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่บนดาวของเราแล้วครับ มาผมได้เวลา เอามนุษย์ลงไปในโลกของเราครับ เรียบร้อย ไหนเนี่ยมนุษย์ อ๋อ เห็นแล้ว <laughs> เป็นแค่นี้ครับ สามคน <laughs> โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะเยอะกว่านี้ ต่อไปเป็น Animal Egg ครับ เป็นไข่ของเราสัตว์นะครับผม ได้แล้วครับผม ไป กดเข้าไปเลยครับ เพิ่มไข่ของสัตว์มา อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่นี้ สงสัยสัตว์จะไม่เกิดนะ <laughs> ต้องรอเกิดเป็นสัตว์ก่อนถึงจะเห็นนะ เอาจริงก็ไม่ถูกลำดับในการสร้างโลกนะครับผม แต่ก็เป็นเกมเนาะ ก็เล่นเพลินๆไป ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพิ่มสัตว์ลงมาแล้วครับ เป็นกระต่ายสามตัวครับ อยู่ตรงเขาเอเวอเรสต์ โอ้โห ไปอยู่อะไรตรงเขาเนี่ย ต่อไปเป็น นั่ง เอ เอฟ เค เล่นมาตั้งนานนะผม ตอนนี้จะเห็นได้ว่าปลดล็อกมาค่อนข้างเยอะนะผม ทั้งปลา ทั้ง potion ทั้ง mining นะผม ตามด้วยตอนนี้เราสามารถสร้าง building ได้แล้วครับ สร้างบ้านได้แล้วผม นี่มาเป็นตึกร้านบ้านช่องนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าโลกของเรานั้นเริ่มมีความแปรปรวนเหมือนยุคสมัยนี้แล้วนะครับผม ภูเขาไฟระเบิดนะครับ มีสายฟ้า มีฝนตกนะครับผม ตอนนี้ ตามด้วยผมหนังสือครับ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะหนังสือนะครับ ตามด้วยทีวีครับผมอันนี้ โอ้ อันนี้เป็นสายฟ้านะ น่าจะหมายถึงสัญญาณทีวีนะครับ อันนี้ ตามด้วยสัญญาณเรดิโอครับ เป็นสายฟ้าสีเขียวครับ และยาวๆครับ ต่อไปครับ เป็นคอมพิวเตอร์ครับผม มีเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีครับ อันนี้ ตามด้วย move board ครับ น่าจะเป็นหมายถึงสเก็ตบอร์ดนะอันนี้ ตามด้วยรถครับผม โอ้ มีเรือลงมาครับ อันนี้โอเค อันนี้เห็นชัดอยู่ครับ แต่ไม่ได้เห็นรถนะ เห็นแต่เรือนะอันนี้ โห จะดูแบบวุ่นวายมาก อันนี้ <laughs> มันคือโลกของเราจริงๆเหรอ แบบในปัจจุบันนี้คือมันวุ่นวายขนาดนี้เลยเนี่ย <laughs> ต่อมาเป็น rocket นะครับ ไปครับ กดไปครับ rebirth ปุ๊บ เริ่มที่ ศูนย์ครับ <laughs> เริ่มที่ศูนย์เลยครับผมอันนี้ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันผม ถ้าชอบไหมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ และยังไงต้องขออภัยเรื่องเสียงนะครับ พอดีไมค์ค่อนข้างมีปัญหานะครับช่วงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดี บ๊ายบายครับ
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。
鹿のこのこのここしたんたん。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 